เพราะมันจะเดินมาแล้ว
Marked a location.
เออเจ็บ ฝั่งนู้นก็ยิงแบบนี้
มันขี่รถออก มันขี่อ้อมขึ้นไปแล้วนะ
ตาย ล้มหนึ่งตัวครับล้มหนึ่งตัว ตายตาย เอาเดินตามมาผมมาได้ไหม โอ้โหไปอยู่ไหนหมด โดนระเบิดพี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นนะเดี๋ยวตามไปเก็บ ชอบยิงแอบยิงเรานะ
Marked a location.
เออดักอยู่ตรงนี้แหละดักอยู่ตรงนี้แหละมันจะเข้าวง สวยแล้วสวยแล้วเราอยู่ตรงนี้สวยแล้ว ตำแหน่งสวยเลย
ดู มีซุ่มอยู่ตรง
Marked a location.
ต้นไม้ต้นนั้น
Marked a location.
ตรงไหน
เห็นไหม mark ให้อ่ะที่ mark ให้อ่ะ
ไม่ ผมมาดูด้านหลังคุณครูอยู่ มันตายยัง
ไปไหนเราไม่รู้หาไม่เจอไม่ยังไม่ตายมั้ง แต่คือเงียบเหรอวะ
ตายแล้วมั้ง
เอาเหรอ
เป็นกล่องศพ แต่ว่าด้านหลังเรามีคนเข้านะ ฝั่งนู้นอ่ะ
ปล่อยมาเลย
Attack the mark.
มันโดนใครยิงคือจะตายเขาคือยิงตาย
ใช่ เฮ้ยยัง ล้มแล้วใช่ไหมครับ ล้มแล้วใช่ไหม
เออใครยิง
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Attack the mark.
ฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นยิงเอาหนีหนีไปไหนนะ
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังคานอยู่หรือเปล่า
อ้าว ยิงมันดิมันขับรถอยู่นะ มันจอดรถอยู่มันเจ็บแล้ว ขอกระโดด
ระวังนะข้างหลังเข้านะ
ไปเลย ให้คนขับรถน่ะมันล้มยัง
ล้มหมดแล้ว พร้อมดูอยู่
ล้มซะที่ไหนล่ะ โกหกหรือเปล่า
ชาร์จนะ
ล้มแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาตัวหลังก่อน เอาตัวหลังอยู่ตรงไหน ฝั่งนี้หรือเปล่า เข้าด้านหน้าด้านหลังหมดเลยทีมเราโดนหนักเกิน แต่ในไม่ทำงานเลย เออ
ผมว่าได้ อุ้ยสวยแล้ว
สวยละ วงบีบด้วย โอ้ อูดก็ไม่มี
จะไม่รอดนะ
ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยเหรอ เพราะไม่มีรถเหรอ ลำบากผม
มี
เอาทำไมไม่ขับมา
วิ่งเลยวิ่งไปเลยโยน เขาก็มีอยู่
อ๋อวงไกลชิบหายเลย
นะ
ก็ ไกลบ้านไกลเมืองจริง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ๆก็เดินอยู่นี่ไงทางวงนี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ขับมาก็เจอเลย ผมดูแมป
กำลังขับอยู่
มา
ดวนดวนดวน
ไป ติง800,000ครับ
ละฝากหมุดให้หน่อยฝากหมุดให้หน่อย หมุด
วงจะบีบแล้วนะอีกรอบหนึ่งนะติดในตัดไปเลย วงจะบีบอีกแล้วรอบนึง อ้าวลูกกระสุน M4 จะหมดแล้วก็ ลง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  ลงอูดลงอูด มีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้าจะไป
ต้นไม้แทน
Attack the mark.
จะไปทำไม
ก็ปลอดภัยสุดไง
ล้ม ล้มแล้วไป เสียงดังเสียงดังอย่ายิงครับอย่ายิง อย่ายิงเสียงดังเสียงดัง เดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยวเขาได้ยินเสียง ตอนในทำงานเป็นไงแล้ว สวย ขอลูกกระสุนเขียว เอา ลูกกระสุนเขียวไม่มี
ขี่ม้าไปต่อไหม
ด้านหลังเก็บตัวด้านหลังก่อนเก็บตัวด้านหน้าก่อน
เฮ้ย
ขึ้น หินขึ้นหินขึ้นหินพอขึ้นหิน
Attack the mark.
เห็นหินไหม ไปอยู่หินนั้น
เห็น
แต่ต้องระวังหลังนะครับถ้าขึ้นหินแล้ว เดี๋ยวผมเอาต้นไม้เอง ขับรถมาเฉยมันขี่อยู่อันนี้มาเฉย ระวังหลังนะ
ระวังอยู่ภูเขานู่น เขามันชอบส่องเรา บ้านหลัง
เราเห็นมัน
ปกติ
Marked a
ยิงอยู่
มันชอบอยู่แถวนี้
location.
แต่มันยิงอยู่ทางนู้น
ทางไหนเนี่ย ครูมันยิงอยู่นู่นนู่นไงทางฝั่งสะพานนู่น พอทางฝั่งสะพานทางนี้
เราจะไม่โดนวงบีบ ปั๊บปั๊บขึ้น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 อูดขึ้นอูด
ปล่อยให้มันตาย
เพราะว่าอะไร วงมันบีบอีกรอบนึงเราน่าจะโดนอ่ะ
ปล่อยให้มันตายซะวงซะ ไม่วงอยู่ใกล้ๆนี่เราเดินเอา เดินเอาเดินเอาดักดักดัก
ขึ้นขึ้น
ถึงวงแล้วนี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นทำไมไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านด้านหน้าเพราะไปอยู่บ้านด้านหน้า มา อีอุดก่อน ด้านหน้านะครับด้านหน้าน่ะบ้านด้านหน้าเขา ตรงขึ้นเขาดีกว่า เอออยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน เราเล่นในบ้านได้ครับเราเล่นในบ้านเอ้าจะเข้าไปเข้าบ้านนี่ ลง เราเล่นในบ้านเราเล่นในบ้านดีกว่า พอมันมีมุมให้เล่นครับ
เล่นไหนมันวงบีบแล้วเราต้องเข้าวง
ไม่มันไม่มี ด้านหน้าหรือเปล่า มีคนด้านหน้า อ้าวไปเก็บปืนทิ้ง เสียแผนเลย ปืนหลวงหลาย
เข้าวงเข้าวง เข้าวงเข้าวงเราสู้ไม่ได้
เฮ้ยด้านหน้ามี
มันอยู่ไกลเกิน
คนด้านหน้ามีคน ขี่รถไปขี่รถไปแล้ว
ไหนอะ
นั่นไง ขี่รถมาแล้วนี่ ขี่รถไปเข้าวงแล้ว ครับ ครับ
วงเข้าวง เข้าวงเข้าวงตามมา ตามมาทางนี้ ตามมาตามมาเอาไปเลย มา เดี๋ยวจะได้ใช้สไนแล้ว เคยใช้ไม่ใช่เหรอสไนตามมา
อะไรครับ เพิ่งไปรับของ
ตามมาตามมา
เอาเพิ่งไปรับของมา
บอก เขาว่าอยู่
รับพัสดุอ่ะ
เข้าวงเข้าวง วิ่งตามต้นไม้ไป
ให้ขับมอเตอร์ไซค์เราไปไหนแล้ว
เข้าข้างใน
เข้าทางนี้เข้าทางนี้มีภูเขา
เข้าเลยเข้าเลย
มีหินมีหิน พอดีเลยมันอยู่ด้านหน้าเรา ระวังหลังด้วยนะ เหลืออยู่7 คน ไม่ต้องระวังหลังแล้ว มันไม่น่ามีหรอก สมัยเนี้ย ถ้ามันจะบีบแรงขนาดเนี้ย
มีอยู่มีอยู่
อ้าวชิบหายแล้ว รอไปอีกฝั่งหนึ่งรอไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นไง เหลือ4 ทีม ด้านหน้ามีบ้านด้านหน้ามีบ้าน เฮ้ยเห็นแล้วมันอยู่ในบ้าน
Attack the mark.
มันเอาหน่อยเอาหน่อยมัน เราชิมกัน
เดี๋ยวพึ่งนะ ให้ผมยิงก่อนปืนผม อุ้ย กลัวมันกระโดดหย่อย เพราะมันอยู่ด้านหน้านะ
Someone has been here.
ล้มล้มครับล้มแล้ว
อยู่ไหนวะ
มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันอยู่ด้านล่าง โยนระเบิดไปโยนระเบิดไป เออ
ไม่เห็นไม่เห็น
โยนระเบิดไปแล้วนะจ๊ะนายจ๋า ตาย ไปสองอื้ออื้อ
ใครยิงวะ
อื้อ
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ฝั่งไหน
อยู่บน
อื้อ ขอหนีก่อนแล้วกัน วิ่งเข้าบ้านดีกว่า ผมวิ่งเข้าบ้านเลยนะ ตายหมดตายหมดตายสองตายสอง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Help!
อ้าว มีซุปตัวเองไหม
มี
ผมขู่มันอยู่ผมขู่มันอยู่
ไม่โดนเพราะว่าพ่อโทรมาพ่อโทรมา เดี๋ยววิ่งไปช่วยเหลือ4 คนใช่ไหม
ใช่ครับ ด้านหน้าผมเนี่ย
Attack the mark.
อยู่หน้าเหรออยู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
เออใช่อยู่บ้านจริงด้วยวะได้ยินเสียง
โดดลงแล้วหรือเปล่า
Attack the mark.
ชาร์จเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งตี
มันอยู่ทั้งสองคนเลย
นั่นไง คนละทีมคนละทีม
เห็นแล้ว
มันยิงผม
เห็นแล้ว ใจเย็น อุ้ย โดนจนได้ว่ะ
เฮ้ย ผมใช้สไนสับหัวมัน
ช่วยคุณครูก่อนวิ่งข้ามมาวิ่งข้ามมา
ไม่มียาครับเดี๋ยวนะ
มาช่วยกันได้ มาวิ่งข้ามมาก่อนสู้ได้อยู่
โอเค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 สู้ได้สู้ได้
Marked a location.
สู้ได้ตามมาตามมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็
มาไปช่วยคุณครูทันอยู่เพราะมันไม่มามาวิ่งข้ามมาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ทันอยู่ทันอยู่
Marked a location.
มันไม่น่าจะเข้าชาร์จหรอก คุณครูน่าจะโดนระเบิดตัวเอง
อ๋อทำไมทำแบบนั้นล่ะ ผมอุตส่าห์ไปโยกยิงผมสับสไนคุณครูไปรอดูคลิปเลย
น่าจะเละ ไม่ได้ไม่ได้
สับสไนไหมเอาสไน
มันเหลือกี่คนนี่
เหลือคนเดียว
ไปไปไป งั้นบุกเลยขอเข้าชาร์จนะเราอยู่ข้างหลังเอาปืนใหญ่เอาปืนกับปืนยิง
เออเออเออว่ามันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านเร็วเร็วเร็ว มามาเข้ามาเร็วเร็วโดดเข้ามา โดดเข้าไปเลยมันยิงหมดแล้วโดดเขายิง ยิงดิ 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 โอ้ยอย่า รอดูคลิปเลย
เกือบตาย
รอดูคลิป